สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ID line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะพี่ วันนี้มีมาไม่เยอะนะพี่ สนใจรายการไหนนะครับ โทรมาได้เลยครับ เบอร์นี้นะครับ ID line ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกครับ รายการแรกเป็นพระบูชานะพี่ดูนะครับ เป็นพระบูชาอ่าหลวงพ่อกวยนะพี่ หน้าตักห้านิ้วนะครับ หน้าตักห้านิ้วนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเก่ามากเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ที่ฐานจะมีอุดดินไทยนะพี่ ที่ฐานจะมีอุดดินไทยนะพี่เก่าๆเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา หนึ่งพัน บาทนะพี่ หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นพระบูชาหลวงพ่อเดิมนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่เป็นพระบูชาหลวงพ่อเดิมนะครับ ดูนะครับ วัดหนองโพนะครับ พศสองสี่แปดสองนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมนะครับ ดูครับ ที่ล่างอ่าด้านล่างจะมีอุดดินไทยนะพี่เห็นไหมครับ เดิมๆเลยพี่ผมเอา องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะพี่ พระบูชาองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ จะมีหลวงพ่อกวยกับหลวงพ่อเดิมนะพี่หน้าตักห้านิ้วนะครับ หลวงพ่อเดิมน่าจะหกนิ้วหรือเปล่าไม่รู้พี่ น่าจะหกนิ้วนะพี่ เอา หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะพี่ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นมีดหมอนะครับ เป็นมีดหมอของหลวงพ่อกวยนะพี่ ดูนะครับเก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับ วันนี้มีมีดมาแบ่งปันนะครับ สามเล่มนะพี่ สามเล่มนะครับ ดูนะครับ ดูนะพี่ ใบยาวห้านิ้วนะพี่ ใบยาวห้านิ้วนะครับ ดูนะครับ เก่ามากพี่ เก่าจัดเลยพี่ดูนะครับ เห็นไหมพี่ เป็นใบมังกรนะพี่ เอ้ยเขาเรียกอะไร พญานาคครับพี่ พญานาคคู่นะพี่ สวยเดิมพี่ เอา เก้าร้อย บาทพี่ เอา เก้าร้อย บาทนะพี่ เป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยนะพี่ ตามมาด้วยเป็นอ่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะพี่ นี่ครับพี่ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ดูครับ ดูครับ สวยเดิมเลยพี่ สวยเดิมเลยนะครับ ดูครับ ดูครับ ใบยาวห้านิ้วนะครับ รวมด้ามด้วยอ่าประมาณเก้านิ้วนะครับ รวมด้ามด้วยประมาณเก้านิ้วนะครับ ต่อมาเป็นมีดปากกานะพี่ เป็นมีดปากกานะครับ ดูครับ อันนี้เป็นมีดปากกานะครับ ดูครับ ดูครับ อันนี้จะเป็นอ่าด้ามกระดูกนะพี่ ด้ามกระดูก ปอกก็กระดูกนะพี่ ดูนะครับ ดูครับ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่มีจานด้วยนะครับ ใบนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับใบอ่าอันนี้เจ็ดร้อยแต่ใบ ห้านิ้วจะเก้าร้อยพี่หลวงพ่อเดิมก็เก้าร้อยนะครับพี่แต่ใบเล็กเจ็ดร้อยครับพี่เป็นกระดูกนะครับพี่ รายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็นอ่าเหรียญรอห้านะครับพี่เป็นเหรียญรอห้านะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับ อันนี้เป็นอ่าเป็นน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่เป็นเนื้อเงินนะครับ ดูครับรอ สอหนึ่งหนึ่งหกนะพี่ พี่สวยเดิมมากเลยนะครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยครับพี่ดูนะครับเดี๋ยวตีกล้องให้ชมนะครับ ดูนะครับ จะมีต่อโค้ดอย่างนี้ด้วยนะครับพี่ดูเส้นขนแมวนะพี่ ตามพื้นเหรียญนะพี่ดูครับเส้นหนวดเส้นผมนะพี่ดูครับ คมชัดมากเลยพี่คมชัดมากเลยครับดูนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญรอห้านะพี่ เอาเจ็ดร้อยนะครับรายการต่อมาพี่อันนี้ก็เป็นเนื้อเงินนะพี่ผมดูเป็นเนื้อเงินเลยนะพี่ดูนะครับ อันนี้เป็นเหรียญปราบหอนะพี่เป็นเหรียญปราบหอนะครับดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับ ดูครับพี่สวยคมชัดมากนะพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับ ดูด้านหลังนะพี่ จะมีเส้นเนื้อเกินนี่คมๆเลยพี่เห็นไหมครับพี่ ดูครับเส้นเนื้อเกินคมๆเลยครับพี่แล้วจะมีเส้นขนแมววิ่งตามเหรียญทั่วไปเลยครับเอาเจ็ดร้อยบาทเท่ากันพี่เอาเหรียญละเจ็ดร้อยบาทนะครับ สวยเดิมเลยนะครับพี่รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงปู่บุญนะครับนะพี่เหรียญหลวงปู่บุญรุ่นหนึ่งนะพี่สวยเดิมแบบนี้ครับเก่าๆแบบนี้พี่มีจานนะครับพี่มีจานนะครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆเก่าๆพี่ดูครับ ดูครับอันนี้น่าจะเป็นตัดช่อนะพี่ใช่ไหมครับ ใช่ตัดช่อพี่เหมือนมีนูนๆเหมือนช่อเลยนะครับผิดถูกอย่าว่ากันนะพี่ดูครับดูครับเป็นเหรียญอ่า เจ้าสัวพี่หลวงปู่บุญครับเป็นเจ้าสัวหนึ่งนะครับ ดูครับ เอา เจ็ดร้อยบาทนะพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็นอ่าหนุมานนะพี่อันนี้เป็นงานะพี่เป็นงาแกะนะครับเป็นงาแกะนะครับดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นหนุมานงาแกะนะพี่ผม ไม่ไม่ทราบที่นะพี่หลวงพ่อสุนหรือเปล่านะพี่ มีจานที่ก้นด้วยพี่มีจานที่ก้นด้วยนะครับ ด้านล่างจะมีจานนะครับเป็นหนุมานนะพี่หนุมานงาแกะนะพี่เอา เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นพระชัยนะพี่เป็นพระชัยอยุธยานะพี่เป็นพระชัยกุอยุธยานะครับดูครับเก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับดูนะครับ ดูพี่ เก่าๆเลยนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิม มากเลยพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยครับรายการนี้เอาไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเอ่อ รายการนี้เขาเรียกว่าพระชัยหรือพระง่างนะพี่แต่เป็นพิมพ์พระชัยอยุธยานะพี่ ผมดูเป็นพิมพ์พระชัยอยุธยานะพี่สวยมากเลยนะครับ ดูครับ ดูครับ บางคนเขาเรียกพระง่างนะพี่ แต่ผมดูเป็นพระชัยนะพี่สวยเดิมแบบนี้นะพี่สวยเดิมพี่อุดดินไทยนะพี่ อุดดินไทยนะครับ นะพี่ เอา หกร้อยเท่ากันนะพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับปีสองสี่แปดสองนะครับสภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่องค์นี้ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่ดูครับ มีเส้นขนแมวที่บ่าที่หูที่ศีรษะท่านนะครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่มีบ่านะครับเหรียญนี้มีบ่านะครับเห็นไหมครับ เหรียญนี้มีบ่านะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับดูเส้นขนแมวที่บ่าที่หูที่ศีรษะขั้นนะพี่คมชัดนะพี่ตาเปล่าเห็นเลยครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่อันนี้เป็นเหรียญอ่าพระพุทธพิมพ์ปกโพนะครับของหลวงพ่อเดิมนะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยพี่ดูนะครับ เป็นเนื้อปากก้าพี่เนื้อปากก้ามีปิดทองด้วยพี่เห็นไหมครับ มีปิดทองด้วยครับ สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา อ่าห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าอันนี้เป็นพระปิดตานะพี่เป็นพระปิดตาพังพระการนะพี่เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ ดูนะครับเป็นพระปิดตาพังพระการครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่น่าจะเป็นปีสามศูนย์ประมาณนี้นะพี่ใช่ไหมครับ ดูนะครับเป็นพระปิดตาพังพระการพี่ผมเอา หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับรายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ห้าชั้นนะพี่เป็นพิมพ์ห้าชั้นครับวัดเกตชัยโยนะพี่ดูนะครับสวยมากเลยพี่ดูครับ พี่ดูครับตรงตำราเป๊ะพี่ดูนะครับเส้นฐานตรงนี้พี่จะใหญ่นะครับใหญ่นะพี่เหมือนในหนังสือเลยนะครับดูนะครับใหญ่นะพี่แล้วจะมีเหมือนเส้นซ้อนตรงนี้นะพี่ เนี่ยเส้นข้างล่างก็เหมือนซ้อนเห็นไหมพี่ ดูครับสวยเดิมพี่เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูครับ เนี่ยพี่เหมือนเหมือนเป๊ะเลยพี่ดูนะครับ พิมพ์อะไรเหมือนกันเป๊ะเลยพี่ดูครับ ดูนะพี่ พี่ดูได้เลยเอาไปเทียบที่หนังสือหรือใน Google ก็ได้พี่ใน Google ก็ได้พี่ดูนะครับ พิมพ์เดียวกันเลยนะพี่พิมพ์เดียวกันเลยนะครับดูครับ เบาๆพี่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งนะครับหลังหนุมานนะพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่มีเม็ดผดแล้วก็มีขีดคมๆเลยพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูพี่มีตัวตัดพี่เห็นครับนูนๆเห็นไหมครับ ดูครับ เหรียญหลังหนุมานปีสองหนึ่งพี่ซอเสือจะมีขีดทะลุสระอีขึ้นไปเลยนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ นะครับรายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็นเหรียญหลังยันนะพี่เนื้อทองแดงหลังยันนะครับ ดูนะครับไม่ค่อยเจอพี่ ดูพี่หลังยันไม่ค่อยเจอนะครับ สวยเดิมพี่ดูครับเป็น หลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งดูครับหลังยันนะพี่เอา เอาหกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับเป็นพระนางพญานะพี่นะพี่ได้มาหนึ่งคู่นะพี่วันที่ผมได้มาหนึ่งคู่พี่เป็น นางพญากุกำแพงเพชรนะพี่เดี๋ยวให้ดูทีละองค์นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเก่ามากเลยพี่เป็นนางพญากุกำแพงเพชรนะพี่องค์ละห้าร้อยพี่เอานี้องค์ที่หนึ่งนะครับต่อมาองค์ที่สองพี่องค์ละห้าร้อยเท่ากันนะครับดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยเหมือนกันนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับดูครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่ดูครับ สวยเดิมพี่เป็นเนื้อทองแดงครับเก่าๆเลยนะครับดูครับ ดูนะพี่มีจานนะพี่มีจานนะครับ หน้าหลังเลยพี่มีจานนะครับดูครับ เอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อทวดนะครับเป็นเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดนะพี่อันนี้สภาพใช้นะครับพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดสภาพใช้นะครับ ดูนะครับ ครับเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับสภาพใช้นะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเอ่อ เป็นหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้าพี่อันนี้เป็นพิมพ์ A นะครับ พี ศูนย์ห้านะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูครับเป็นหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้านะครับ ดูครับ พิมพ์ A นะพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่มีไม่กี่รายการนะพี่ วันนี้มีน้อยมากนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลังยันสี่นะพี่เป็นหลังยันสี่นะพี่เห็นไหมครับพศสองสี่หกเจ็ดนะครับพศสองสี่หกเจ็ดนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญเจริญพรนะพี่เหรียญนี้อ่าไม่ได้ตัดปีกนะพี่ไม่ได้ตัดปีกนะครับ เป็นเหรียญเจริญพรบนปีสามหกนะพี่ต่อโค้ดเก้ารอบนะพี่ดูนะครับ น่าจะแจกกรรมการพี่ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับพี่ ดูนะครับสวยเดิมพี่เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จนะเป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์อ่าเจ็ดชั้นนะพี่อันนี้เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับลงรักเก่าๆเลยพี่ดูครับลงรักเก่าๆเลยครับดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะพี่ดูครับเก่าๆเลยครับรายการนี้ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า หลวงพ่อเดิมนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับดูนะครับสวยเดิมพี่เป็นพิมพ์ A นะครับ เป็นเนื้อปากก้าพี่เป็นเนื้อปากก้าครับดูนะครับหน้าตาคมชัดเลยพี่เห็นไหมครับ หน้าตาคมชัดนะพี่ดูครับอุ้ยองค์นี้มีจานด้วยนะพี่มีจานที่สังกติด้วยนะพี่มีจานที่สังกติด้วยนะครับแล้วก็มีที่ก้นนะพี่เห็นไหมครับพี่สวยเดิมพี่ โอ้เพิ่งเคยได้พี่มีจานที่สังกตินะครับ นะครับสวยเดิมพี่เห็นไหมครับมีเส้นคอสี่เส้นแล้วก็หูกลางๆเลยพี่เก่าๆเลยครับ เอา เท่าไหร่เดี๋ยวเอาไปหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จ ลงรักนะพี่เป็นลงรักแบบนี้พี่ไม่รู้ว่าเป็นวัดระฆังหรือบางขุนพรหมนะพี่ดูนะครับ ลงรักเก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูครับดูครับ เก่ากึกเลยนะครับ ดูนะครับ เอาห้าร้อยพี่ผมเอาห้าร้อยครับมีลงรักปิดทองด้วยนะครับรายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็นพระปิดตายันยุ่งหลวงพ่อทับนะครับสวยๆเดิมๆนี่ดูนะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับนะครับโอ้ยหล่นครับอันนี้น่าจะเป็น เนื้อสำริดไหมพี่น่าจะเป็นเนื้อสำริดนะครับพี่ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเป็นเนื้อสำริดนะพี่เนื้อสำริดเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพิมพ์ เจ ดี นะพี่แต่อันนี้เป็นบางขุนพรหมนะพี่ ดูนะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ เจ ดี นะครับบางขุนพรหมนะพี่สวยนะครับ ดูนะครับพี่สวยมากพี่ดูนะครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดนะครับเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดนะครับสวยเดิมเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เอา ห้าร้อยบาทนะครับเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับพิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่ดูด้านหลังนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์พิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จอันนี้มีตาวัดด้านหลังนะพี่ออกม่วงๆพี่ตาวัดจะออกม่วงๆนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับน่าจะเป็นบางขุนพรหมนะพี่พิมพ์อะไรไม่รู้นะพี่ ไม่รู้เขาเรียกพิมพ์อะไรพี่แบบนี้ครับเป็นบางขุนพรหมนะครับเก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับผมเอา เท่าไหร่ดีเอาไปห้าร้อยพี่รายการต่อมาพี่ดูนะครับพระรอดองค์นี้ได้มาใหม่พี่ยังสวยนะพี่ยังสวยเลยพี่ดูนะครับ ดูเส้นน้ำตกวิ่งสวยงามมากเลยครับดูนะครับ สวยพี่สวยมากเลยครับรายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับต่อมารายการสุดท้ายพี่อันนี้จะเป็นเหรียญอ่าทรงสี่เหลี่ยมนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับดูครับเนื้อหาเก่าๆเลยครับดูนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกเผือกรุ่นแรกนะพี่ วัดกิ่งแก้วนะครับอ่าหมดแล้วพี่พี่ท่านใดครับสนใจตรงไหนนะครับโทรมาได้เลยครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ พี่พระบูชาพี่สวยมากพี่ดูครับหลวงพ่อเดิมนะพี่อันนี้จะเป็นหลวงพ่อกลวยพี่องค์ละพันนะพี่ดูนะครับองค์ละพันนะครับ สนใจก็โทรมาได้เลยนะพี่เก่าๆเลยนะครับพี่อ่าสวัสดีครับพี่วันนี้นะครับ